สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการเก็บดอกมะลินะคะ อันนี้คือดอกมะลิที่เราปลูกไว้ นี่ค่ะ อันนี้คือคนงานเก็บดอกมะลินะคะ เป็นพี่ๆน้องๆหลานๆที่มาช่วยกันเก็บ อันนี้ทั้งหมดนี่ประมาณ 900 ต้นนะคะ ทั้งหมดก็3ไร่นะคะ ระยะห่างที่เราปลูกก็4คูณ4ก็จะห่างกันประมาณนี้ อันนี้คือพุ่มลักษณะของพุ่มเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราจะให้เขามีดอกเยอะๆเราก็ต้องแต่ง ถ้าเราไม่แต่งเขาก็จะไม่มีดอก การแต่งก็คือตัดใบเขาออกให้หมดนะคะ จนเหลือแต่กิ่ง พอนั่นเราก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ จากนั้นเขาก็จะแตกออกมาเป็นดอกเป็นใบ ถ้าเราไม่แต่งเนี่ยเขาจะไม่ออกดอกนะคะ ช่วงที่เราแต่งเราก็จะใส่ปุ๋ยทำหญ้าให้เขา แต่เวลาที่เราไม่แต่งเราก็ปล่อยได้เลยค่ะ ตามธรรมชาติเขารกๆก็ปล่อยได้ แต่ถ้าเวลาเราแต่งเราจะต้องทำโคนใส่ปุ๋ย แล้วเขาก็จะออกมานะคะ3ไร่เราปลูกประมาณ 900 ต้น เก็บได้เต็มที่เลยก็ ถ้าช่วงที่ดกมากๆก็ได้ประมาณ 40-50 โลนะคะ อันนั้นคือช่วงที่ดกมากๆเลย แต่อันนี้ก็ประมาณ 10 โล 10-20 โลเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะเน้นแต่งช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงที่ถ่ายตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็จะได้ราคาหน่อยค่ะ นี่ค่ะ และนี่นะคะ คือดอกที่เราจะต้องเก็บ นี่ค่ะ อันนี้เห็นไหมนะคะ จะเป็นดอกขาวดอกนี้ เราก็จะเก็บ ถ้าดอกอย่างนี้เราก็ยังไม่เก็บนะคะ เราก็จะเน้นเก็บนี่ดอกขาวๆอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอันไหนยังไม่ขาวเราก็ยังไม่เก็บนะคะ เนี่ย เราก็จะเก็บเฉพาะดอกขาวๆ นี่ค่ะ เก็บให้ดูหน่อยแล้ว อันนี้เก็บแล้วเหรอ
ยักษ์แม่ไปจับละ
ในการแต่งมะลิครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเก็บได้ประมาณ 10 วัน พอ 10 วันแล้วเขาก็จะค่อยๆเริ่มดอกน้อยลงค่ะ จนไม่มีดอกเลย นี่นะคะ เราจะเก็บแบบนี้ เริ่มเก็บได้สัก 8 โมงขึ้นไปแล้วก็เก็บได้แล้วค่ะ จะให้ดีก็ห้ามไม่ให้เกินเที่ยง เพราะว่าดอกเขาจะนิ่ม แล้วก็จะเริ่มบาน มะลิไม่ต้องใช้ที่เยอะนะคะ ที่น้อยๆก็ปลูกได้ แต่ต้องดูแลเขาหน่อยเวลาที่เราแต่งเราทำ เพราะหนอนบางทีหนอนเขาก็เยอะ นี่ วันนี้พามาเที่ยวชมแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปค่ะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อันนี้ผลงานของเราคือลูกๆหลานๆเราค่ะ อันนั้นเจ้าของสวนนะคะนั่นพี่ชาย ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ